ซื้อเกมมาเล่นเนี่ยต้องเล่นจนจบไหมนะ หรือว่าซื้อเกมมาเล่นไม่ต้องจบก็ได้นะครับ แต่ว่าซื้อเกมมาแล้วก็ได้เล่นนะ ได้สัมผัสประสบการณ์ประมาณหนึ่งก็พอใจแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับ ก็พิมพ์ตอบกันมาได้นะ ถ้าถามลุงแมวในประเด็นนี้เนี่ยลุงแมวคิดว่าอันแรกเลยนะก็คือว่าเกมมันมีหลายประเภทเนาะ เกมบางอย่างเช่นพวกเกมสร้างเมืองนะครับ เกมอะไรที่มันค่อนข้างเป็น simulation นะจำลองสถานการณ์พวกเนี้ยไม่ต้องเล่นจบก็ได้SimCity อย่างเงี้ย คือมันมีความเป็น sandbox ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นพื้นที่ให้เราไปเดินเล่นนะ ไปลองเล่นจบก็ดีนะ แต่ลุงแมวสำหรับลุงแมวเองเนี่ยเล่นไม่จบก็ได้นะ คือมันไปแล้วนะ แล้วก็ SimCity นี้มีการจบไหมนะ หรือว่ามันไปเรื่อยๆของมันก็ไม่รู้เหมือนกันเนะ The Sim อย่างเงี้ยเล่นจบหรือเปล่านะครับ อันนี้คือประเภทที่1เนาะ ประเภทที่2คือเกมที่มีเนื้อเรื่องเป็นเส้นตรง หรือว่าเขาขายความเป็นเนื้อเรื่องสูงๆมากลุงแมวคิดว่าเกมทำนองนี้ต้องเล่นให้จบถึงจะคุ้มนะ เกมที่มันเหมือนหนังอะนะ God of War อย่างเงี้ยนะ เหมือนไม่โอเคนะ ค้างคานะ เหมือนเราดูหนังเลย แล้วก็ค้างเติ่งไว้เนาะ เกมที่3ก็คือพวก Open World พวกนี้จะเริ่มซับซ้อน มันมีเนื้อเรื่องด้วย แล้วมันก็มีความเป็น Open World ด้วย แล้วมันก็จะมี Quest มี Side Quest อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วไอเนี้ยค่อนข้างยากว่าจะตัดสินคุณค่ามันตรงไหนนะ อย่างเช่น Zelda Breath of the Wild อะลุงแมวชอบมากเลยนะครับ จะเป็น100ชั่วโมงอะ แต่ไม่จบสักทีอะ ไปเรื่อยอะ ไปแบบ นู่นนี่นั่น <laughs> ไปสำรวจนู่นนี่นั่น คือมันไม่จบอ่ะ มันไปข้างหน้าได้เรื่อยๆนะครับ ก็เลยคิดว่า เกมพวกนี้มันควรจะจบหรือเปล่านะ หรือว่าพอละ ท่านผู้ชมคิดยังไงนะเนี่ย เกมทำนองเนี้ยนะ หรือว่าเกม Ubisoft อ่ะ Assassin's Creed อย่างเงี้ย จบไหมนะ มีใครเล่นจบบ้างนะครับ ลุงแมวจบอยู่ไม่กี่ภาค เกม Ubisoft เนี่ย ส่วนใหญ่เล่นไม่จบ แต่ความเจ๋งของมันคือ ก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะ เพราะว่าโหเราได้ใช้เวลากับมันไปเยอะมากแล้วนะ จะมีเกมพวก Survival นะ อันนี้ไม่จบก็ได้ อย่างเช่น Don't Starve ใช่ไหม ก็รู้สึกว่าจะมีฉากจบนะ ถ้าลุงแมวเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมครับ แต่ไม่จบก็ได้นะ เล่นพวกนี้สักพักเราจะอินกับมันละ This War of Mine อย่างเงี้ย ก็เล่นจบก็จะสุดยอดนะ แต่ถ้าไม่จบลุงแมวว่ามันก็ได้รู้สึกตอนนั้นแล้วว่าโอ้โหมันทุกข์ยากแบบไหน คือมันคงไม่มีจบด้วยแหละ ก็คือพวก multiplayer ต่างๆเนาะ เหมือน Call of Duty เหมือน Fortnite เหมือน Battlefield อย่างเงี้ย อันนี้คือเล่นเอาประสบการณ์ เล่นเหมือนกีฬา เล่นเหมือนหมากรุก คือมันเป็นเกมเนาะ มันเป็นเกมเกมไปนะครับ แล้วก็จบวนอัพเวลอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่มีทางจบนะ มันก็เหมือนฟุตบอลเนี่ย ฟุตบอลก็ไม่มีทางจบถูกไหมมันก็ไปของมันเรื่อยๆเนาะก็ถามท่านผู้ชมต่อแล้วกันว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมเล่นกี่แนวนะครับ มีแนวที่ชอบไหมนะ มีแนวที่แบบว่า เล่นเป็นประจำหรือเปล่า แล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวไหนสำหรับลุงแมวเองอ่ะ พบว่าจริงๆแล้วไม่ได้ซื้อเกมจากแนวเท่าไหร่นะ เอาที่ชอบเนาะ แต่ว่ามันจะมีความชอบต่างไปตามช่วงอายุ ช่วงเรียนหนังสือช่วงเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็ ช่วงนั้นชอบเล่น simulation SimCity ชอบเล่นอะไรที่มันเป็นวางแผนนะ ได้ลองนู่นลองนี่เนาะ แต่ว่าพอเริ่มทำงานแล้วเนี่ย อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันเนาะ อาจจะเพราะไม่มีเวลาหรืออะไรไม่รู้ลุงแมวเล่นพวก FPS เยอะมากเลยนะเหมือนกับเปิดปุ๊บเล่นได้เลยนะครับแล้วก็พวก Call of Duty เนี่ย Fortnite นะเปิดปุ๊บเล่นได้เลยเบื่อปุ๊บก็ปิดคือเกมอะไรที่มันเข้าถึงเร็วๆแล้วก็ไม่ต้องการตามเนื้อเรื่องอะไรมากเนาะแต่ว่าพอเริ่มแก่ตัวมาในช่วงเนี้ยลุงแมวเล่น RPG JRPG เยอะนะครับ คือแน่นอนมันเป็นเนื้อเรื่องเนาะแล้วมันต่อกันมหากาพย์เลยแหละแต่ว่ามันช้าในแง่ที่ว่าเรากำหนดเวลาของเราเองได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราเล่นสัก15นาทีอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นต่อเงี้ยหรือตอนนี้เราฟาร์มอยู่ใน dungeon ตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปเล่นต่อคือมันก็เปลี่ยนไปตามอายุเหมือนกันนะอันนี้ก็แปลกดีจริงๆ Open World เนี่ยถ้ามีวันหยุดนะบางทีแบบชอบเลยนะอินอย่างเช่น Hitman เนี่ยนะครับเป็นมันก็ไม่ใช่เป็น Open World มากแต่มันเหมือนกับเป็น Sandbox อะแนวนี้ก็ชอบนะเล่นได้เรื่อยๆเล่นได้เพลินๆแต่พอเล่นพวก Sandbox พวกเนี้ยเล่นสักพักอะเนื่องจากมันเหมือนกับ มีจบหรือไม่มีจบมันเป็น gray area แล้วเมื่อไหร่มันจบสักทีอะไรเงี้ยนะก็จะมีความรู้สึกว่า เสียเวลา <laughs> เป็นความรู้สึกผิด ในตัวเองเอ๊ะทำไมไม่ทำอย่างอื่นสักทีมันนานแล้วนะมันสมมตินะเล่นมา20ชั่วโมงแล้วนะเฟ้ยไม่ได้ต่อเนื่องนะหมายถึงว่าเล่นมา3วันละอย่างเงี้ยในโลกของผู้ใหญ่ ที่มีภาระที่ต้องทำนู่นนี่นั่นเล่นเกมต่อกัน3วันนี่มันก็รู้สึกเป็นบาปเหมือนกันนะมาถึงประเด็นต่อมานะก็คือว่าท่านผู้ชมเล่นเกมจบไหมนะครับแล้วก็ทำไมถึงเล่นเกมไม่จบนะปกติเนี่ยเล่นเกมจบหรือเปล่าส่วนใหญ่แล้วเล่นเกมเฉลี่ยกี่ชั่วโมงนะแล้วก็คิดว่ากี่ชั่วโมงจะคุ้มนะครับเล่นเกมส่วนใหญ่ไม่จบทุกท่านคงทราบอยู่แล้วเนาะแต่มาคิดถึงสาเหตุมันมีหลายสาเหตุนะอันแรกก็คือเหมือนที่เขียนไปเนาะคือเล่นสมมติว่ามันอินซื้อเกมนึงมาอินใช่ไหมเล่นไป10ชั่วโมงอย่างเช่นเจอเยอะมากเลยนะ Triangle Strategy นะครับ อะไรอะ Tactic Ogre Reborn เนี่ยสาย Square Enix ที่ลุงแมวซื้อหลังๆเนี่ยชอบมากเลยอินสุดๆเล่นไป10กว่าชั่วโมงหมดเลยนะแต่ว่าพอเล่นเสร็จแล้วอะไปถึงจุดหนึ่งอะมันจำไม่ได้คือพอเล่นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะห่างไปนานถูกไหมพอเราไม่ได้เล่นนานเนาะแล้วเราก็ย้อนกลับมาเล่นอีกอะ มันก็สนุกนะ10กว่าชั่วโมงใช่ไหมโอ้โหมันอินมากเนาะแต่ว่าพอเราไม่ได้เล่นนานแล้วเรากลับมาเล่นน่ะมันมีหลายอย่างหนึ่งคือจำเนื้อเรื่องไม่ได้เลย นะหรือจำได้คร่าวๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเล่นอีกมันก็ไม่สนุกแล้วนะครับมันต้องไปเริ่มเล่นใหม่มันถึงจะอินนะตามลำดับตัวละครหรือไม่งั้นก็จำวิธีการเล่นไม่ได้แต่มันจะมีเกมบางแนวที่มันเป็น chapter อะอาทิเช่นAlan Wake เงี้ยนะ หรือว่าเกมที่มันแบ่งเรื่องเป็น chapter อย่างงี้โอเคเพราะมันสามารถกลับไปเล่นเมื่อไหร่ก็ได้แล้วมันจะมี recap ตลอดแล้วก็อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ลุงแมวสามารถเล่น JRPG บางเกมได้แล้วก็บางเกมก็เล่นไม่ได้เนาะอย่างเช่น Octopath Traveler ภาคใหม่อย่างเงี้ยพอเราเปิดไปปุ๊บอะภาค2เนี่ยนะครับมันสามารถเล่นได้ทันทีเพราะว่ามันจะบอกเราเลยนะว่าเราต้องทำอะไรต่อไปที่ไหนคือต่อให้เราไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนเนาะแต่ว่าพอเราเปิดปุ๊บอะมันจะบอกเราว่าเฮ้ยเราต้องไปที่นี่นะมีกำหนดสัญลักษณ์ชัดเจนเนาะแล้วเราก็สามารถเล่นสักพักอะมันจะค่อยๆรื้อฟื้นมาได้แต่ว่ามันจะมีเกมบางเกมที่โหดมากคือเปิดไปปุ๊บแล้วแบบเหมือนดูซีรีส์มาสัก5ซีซั่นแล้วแบบยืนอยู่ตรงกลางซีซั่นอะแล้วจำไม่ได้อะแล้วเหลืออีก10ซีซั่นอย่างเงี้ยอยู่ข้างหน้าถ้าอย่างเงี้ยต้องย้อนกลับไปเล่นใหม่ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ ทำให้เล่นไม่จบเนาะทางเลือกมากมายอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นนึงนะคือซื้อเกมมาเยอะเกินไปนะซื้อมาทีแบบ 4-5 เกมมันเซลล์เนาะซื้อพร้อมกันอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นอันนี้นิดเล่นอันนู้นหน่อยเล่นอันนู้นอีกนิดอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ไอ้ 4-5 เกมที่ซื้อมาเนี่ยในความเป็นจริงมันจะเล่นสักเกมหนึ่งเท่านั้นแหละที่มันรู้สึกอินเนาะแต่ว่าพอเราเล่นอันนี้เสร็จแล้ว เล่นไปสัก6ชั่วโมงใช่ไหมเราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย พอละแต่เรายังมีอีกตั้ง3เกมที่รออยู่เนี่ยแล้วเราก็จะกระโดดไปอีกเกมหนึ่งใช่ไหมเล่นไปอีกสัก6ชั่วโมงเฮ้ย มีอีก2เกมเนี่ยเราก็เลยขยับไปอีกขยับไปอีกจนในที่สุดกลายเป็นว่าทุกเกมก็เลยเล่นไม่จบเลยนะครับแล้วก็ค้างเติ่งอยู่ตรงนั้นท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างนะมีอาการแบบนี้หรือเปล่านะว่าจะเล่นเกมทุกครั้งนะก็ต้องไปเริ่มเล่นใหม่เพราะจำไม่ได้มีปัญหาอะไรบ้างนะครับที่ทำให้เล่นเกมไม่จบก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะแล้วมีวิธีแก้ด้วยไหมนะอันนี้สำคัญกว่านะปัญหามีวิธีแก้คืออะไรเนาะโอเคลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่บทถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านนะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามลุงแมวมาโดยตลอดไปแล้วสวัสดีครับ